ขอเชิญร่วมงานสืบสานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ครั้งที่ 57 ในวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีวัดเข้าร่วมบิณฑบาตจำนวน 22 วัด พระภิกษุสงฆ์และสามเณรจำนวน 188 รูป
เมื่อเสด็จสู่ดาวดึงส์ทรงโปรดพระมารดาซึ่งอยู่ในชั้นดาวดึงส์ซึ่งทางใจได้แทนคุณ พระองค์นั้นลงจากฟากฟ้าใหญ่ชาวฟ้าจึงได้หมายใจใฝ่ในทางบุญ ปัญจสีพรร่อนนำรวมทำบุญสุริวสาแม่คุณรายรำตามมา เทโว วันนี้มีประวัติ พระพุทธเจ้าตรัสเมื่อเสด็จสู่ดาวดึงส์ทรงโปรดพระมารดาซึ่งอยู่ในชั้นดาวดึงส์ซึ่งทางใจได้แทนคุณ